หลังจากนั้นครับผู้ชมครับพ่อเมืองจังหวัดนครพนมพร้อมคณะนะครับลงพื้นที่ไปเยี่ยมครัวเรือนยากจนตามโครงการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นครพนมสร้างสังคมอุดมสุขทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนนะครับประจำปี 2567 นะฮะเพื่อรับทราบปัญหาและความต้องการพร้อมทั้งพิจารณาให้ความช่วยเหลือตามสภาพปัญหา ไปเทื่อนี้ครับเพิ่นไปที่บ้านของคุณแม่วี่อารมณ์รักครับอายุ 74 ปี คุณแม่วี่อาศัยอยู่บ้านเลขที่ 29 หมู่ที่ 7 นะครับบ้านหน้าพระชัยนะครับที่ตำบลหนองแวงอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมเนี่ยแหละฮะสมาชิกในครัวเรือนของเพิ่นนะครับเป็นมี 3 คนเด้ ก็อยู่ร่วมกันนะครับซึ่งประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไปบ่ว่าสิเป็นจักสานไม้และก็ร้อยเนื้อแดดเดียวขายนะครับรายได้หลักก็มาจากเบี้ยผู้ สูงอายุครับและก็รับจ้างทั่วไป เป็นผู้สูงอายุที่มีสุขภาพร่างกายบ่ค่อยแข็งแรงครับผู้ชมครับจึงบ่สามารถเฮ็ดงานหนักได้สภาพบ้านของเพิ่นนะฮะก็อย่างที่เราเห็นนี่นะครับผู้ชมครับเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวนะครับหลังคาค่อนข้างที่สิผุเก่าแล้วนะฮะยามฝนมานี่โอ้โหหลังคาหัวกันเลยทีเดียวนะครับห้องน้ำอย่างที่เราเห็นเนี่ยครับบ่ถูกสุขลักษณะ โดยเฉพาะสภาพปัญหาครัวเรือนของคุณแม่วี่นะครับผมอารมณ์รักเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้ที่สูงวัยมีโรคประจำตัวนั่นก็คือเป็นโรคหัวใจอ่อนแรงนะครับสภาพสุขภาพร่างกายกะบ่ค่อยแข็งแรงอย่างปานใดนะครับผู้ชมครับโดยรับเงินซอยเหลือผู้ยากไร้จำนวน 2,000 บาท และก็รับพัดลมตั้งโต๊ะ1โต๊ะนะครับมอบผ้าห่มและกับหมอนเครื่องอุปโภคบริโภค และก็พันผักในครัวเรือนนำนะฮะ ทางด้านพ่อเมืองจังหวัดนครพนมเพิ่นก็ได้มอบหมายให้ปกครองจังหวัดนครพนมนะครับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนะครับพร้อมทั้งปกครองอำเภอบ้านแพงสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบ้านแพงสโมสรโรตารี่นครพนมนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแวงกำนันพยาบาลและประชาชนในพื้นที่ได้พากันบูรณาการนะครับร่วมไม้ร่วมมือกันเพื่อปรับปรุงซ่อมแซมบ้านและการระบบไฟฟ้าให้มีความปลอดภัย เพิ่มความมั่นคงนะครับด้านความเป็นอยู่และก็เฮ็ดให้คุณภาพชีวิตของคุณแม่วี่และก็คนในครอบครัวดีขึ้นนั่นเองครับ